ผมพูดในสิ่งที่อยากพูดเลยได้ๆอยากพูดอะไรกันแล้วจะเกิดขึ้นบ้างเกียรหน่อยเกียนหน่อยได้ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะไม่อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มพูดตั้งแต่ว่าช่องดาวิกาชาแนลอะไรกันค่ะดาวิกาชาแนลเนี่ยเป็นช่องยูทูบของดาวิเองค่ะที่เพิ่งเริ่มมาทำคอนเทนต์อย่างจริงจังนะคะแล้วก็มีรายการชื่อว่าเพื่อนใหม่ค่ะทำมาสามเทปแล้วทุกคนและเทปนี้นะคะเทปที่สามเนี่ยก็เป็นเทปที่ มีกระแสะแล้วก็มีดามากเกิดขึ้นเนาะซึ่งมันมีคําถามในนั้นเนะะี่ยค่ะในดีเทลมันมีคําถามเป็นสิบคำถามแหละแต่คําถามที่เซนซิทีฟอะคะ่ะมีสองคำถามในการซึ่งวันเนี้ยณนะวันที่ดาวีรู้ว่ามันมีกระแสะคะ่ะดาวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเพราะรู้ว่าสิ่งอะไรที่มันผิดมันก็คือผิดค่ะทุกคนเราไม่สามารถทําให้สิ่งผิดกลายเป็นสิ่งถูกได้แล้วมันก็คือบทเรียนในชีวิตของดาวีในการที่เรา เขียนคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมันแล้วมันไม่โอเคเราก็ต้องออกมายอมรับอะคะ่ะแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทําผิดอยากจะขอโทษค่ะวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลยแล้วก็อยากจะขอโทษทุกทุกคนจริงๆว่าขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของหลายๆคนขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมาแล้วเราไม่ได้รอบคอบพอ,พอค่ะแล้วก็ไม่ ขอประกาศว่าหมขอประกาศว่าหม่จะยุติการทํารายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะเพราะว่าหม่จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทําแทนแล้วค่ะเพื่อนใหม่ก็คือจะจบไปเลยอีทีนี้จะเป็นอีทีสุดท้ายจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะแล้วก็จะเอาเออสิ่งเหล่านี้ค่ะ ันเป็นบทเรียนของชีวิตและดาวิก็เชื่อว่าดาวิจะพัฒนาแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในอนาคตครับผมมันเครียดมันกดดันเองที่ผ่านมากับกับเรื่องกะแฟต่างๆมันกดดันนถามว่าเข้มแข็งขึ้นเยอะมากค่ะแต่มันก็มีกระทบจิตใจเราบ้างแต่ใหม่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากแล้วก็ไม่ได้เหมือนตอนเด็กๆที่ฟูมฟล์แล้วก็ แล้วก็เก็บความเครียดไ้คนเดียวค่ะคือตอนนี้ใหม่เครียดไหนก็จะมีคนรอบข้างมากมายที่คอยแบบคอยมาอยู่กับใหม่คอยมาอย่างเพื่อนอย่างเงี้ยรู้แล้วว่าใหมอ่อ่ะท่องทวิตละก็จะโทรมาแล้วก็บอกฉันเห็นนะหยุดเดี๋ยวนี้อย่าทำแล้วก็อย่างพี่ก้าวเนี่ยปกติไม่เคยมากองถ่ายนะคะแต่มานั่งเฝ้าที่กองถ่ายเพื่อที่จะแบบสมมติดาวิทยโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วทําอย่างเงี้ย ที่ก้าก็าจีบมือถือใหม่แล้วก็กระชากออกไปเลยอ,อย่างเงี้ยคะ่ะให้เราต้ชงบบบบบบบใจดใีอกให้หนูอะ,อะไ,ไม่ไม่เสดไม่ให้เสดเยอะอแล้วก็นอกจากวันนี้จะมาขอโทษแล้วคะ่ะมาอยากขอบคุณด้วยคะ่ะคือท่ามกลางเสียงด่าเสียงติที่ใช้อารมณ์ะอะค่ะไม่เห็นไม่เห็นแฟนลับไม่ไม่เห็นคนที่แบบคนที่รักเราคนที่อยู่ข้างเราคนที่ติ คนที่ติเพื่อก่อค่ะคือติใหม่ติได้แต่ต้องติเพื่อก่อนเนี่ยใหม่เห็นแล้วใหม่ขอบคุณแบบขอบคุณจากใจจริงๆแล้วใหม่ก็แบบจะไม่ลืมทุกๆคนเลยนะคะคือการที่เสพโซเชียลการที่ดูคอมเมนต์แรงๆเนี่ยบางทีเราจะมองแต่ด้านลบจนเราลืมว่ามีแฟนคลับเราที่เขาพยายามบอกว่าเฮ้ยเราเราอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่ะซึ่งใหม่อยากจะขอบคุณแล้วใหม่ก็เห็นทุกๆคนจริงๆค่ะซึ่ง ขอบคุณมากมากเลยมไม่รู้จะพูดยังไงใหม่ได้พูดแบบเพื่อนอย่างมอมไหมคะคุยคะ่ะเพื่อนๆของใหมค่ะเออใหม่ขอโทษอีกอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะใหม่ขอโทษแก๊งมองมาของใหม่เลยนะคะใหม,ม่ขอโทษเพื่อนๆใหม่ขอโทษจริงๆที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ทุกคนน่ารักมากวันนั้นเรามาถ่ายกันเ้วก็เออใหม่ขอโทษเขาที่พาเขามาจุดจุดนี้อะค่ะเรื่องทั้งหมดเนี้ยอยากให้จบที่ดาวีคือถ้าอยากจะติอยากจะว่าอยากจะเตือนเนี้ยค่ะ มาที่ดาวิได้เลยแต่ขออย่าแรงมากแต่มาที่ใหม่ได้เลยติเพื่อก่อติเพราะว่าดาวิดาวิควรจะทำคอนเทนต์แบบนี้ในะอนาคต example <ม>อ,อย่างเงี<ม>้ยก็บอกอยู่ได้เลยเพราะว่าใหม่อะเป็นนักสแสดงแต่เพิ่งมาทำ u ูทูทถ้างั้นถ้าจะเขียนคอนเทนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีใหม่ก็ต้องใหมก็ต้องรองกันไปว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนเนี้ยรู้แลจะจำเป็นบทเรียนจริงๆค่ะทุกคนลองมาว่าไหมบ้างคะ ยังไม่ลองยังไม่ลองเพราะว่าอย่างที่บอกผลอรอบางดีค่ะมีแค่วันแรกทีน่นอนไม่หลับกินยานอนหลับแต่ก็นอนไม่หลับใช่ค่ะที่แค่วันแรกแล้วหลังจากนั้นก็คืออย่างที่บอกค่ะใหม่ก็ไปกองถ่ายเลยใหม่เจอเพื่อนเลยนะคะใหม่เจอพี่ๆทีมงานใหม่เจอทุกคนแล้วแบบทุกคนดีมาฟ้าเขาถามแก้งอมมาว่าไงบ้างเขาก็ใหม่คุยกับเขาใช่ไหมคะใหม่ว่าทุกคนเครียดค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาโทรมาหาใหม่ แล้วผมก็บอกว่าใหม่นะใหม่น่าจะเซนซิทีฟสุดเพราะใหม่เป็นเจ้าของช่องอเพราะว่ากระแสทุกอย่างยังไงแล้วใหม่ก็ต้องโดนตั้งรับเองแล้วซึ่งใหม่ไม่หนีไปไหนคะห่ะทุกคนใหม่รับผิดชอบจริงๆเพราะว่าคอนเทนต์มันมันเป็นคอนเทนต์ของเราจริงๆซึ่งก็จะขอโทษจนกว่าจะให้อะไหมอย่างพี่เองเนี่ยคือเขาก็ให้จะโดนหนักเพราะว่าเขาก็เป็นคนร้องเพลงด้วยด้วยอะไรเขาต้มีแบบเครีย หรืว่าถ้าพี่พี่เจอทุกคนอ่ะพี่พี่จะได้คําตอบที่ดีกว่ามายแต่แต่ว่าถ้าให้ดาวีตอบให้ดาวีว่าทุกคนอนะ่ะไม่ได้นิ่งนอนใจทุกคนทุกคนรู้ว่ามันคืออะไร<ช>ค่ะทุกคนโตกันหมดแล้วรู้แหละว่ามันคืออะไร<ม>แล้วก็อะไรสมควรทํามไม่สมควรทํารู้แล้วค่ะบันเี้<ม>เป็นบทเรียนให้เราทุกคนเลยอย่างทำพู้ที่ไม่ดีใช้อารมณ์ในการพิจามทุงงจรส,งงจสมัสมัยแหมจัดาท่านจะบอกอะไรบ้างคือพอมันเกิดขึ้นใช่ไหมคะพี่พี่มันมีแบบบอกว่า อมันด่าคำหยาบ่ามีอยู่แล้วแน่นอนเนาะด่าอะไรหลายๆอย่างมันมีอยู่แล้วขุดอะไรขึ้นมาเยอะมันมีอยู่แล้วใช่ไหมคะคือหนูก็นั่งอ่านนั่งอ่นไปปกติแต่ว่าแฟนคลับใหม่เ็เขาจะบอกว่าสนใจเวนี้ไหมอะไรเงี้ยเวที่แบบอยากจัดการไหมสําหรับคนที่ไม่มีสติแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ทําค่ะแดงว่าเราก็คิดไปบ้างแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าแบบอาจจะเฟ้องหรือว่าจัเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจค่ะแต่ว่ายังไม่ทาค่ะก็มีแคปไปบ้างแล้วอย่าเรียกว่ามีแคปไปบ้างแล้วเรียกว่าเก็บหลักฐานเก็บข้อมูลคือคนส่งมาเยอะเตรียมไว้แล้วใช่ค่ะพี่หวาแฟนคลับส่งมาให้เยอะมากค่ะแล้วก็มีทั้งทีมงานหลังบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งมาให้ค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะยังไม่ได้ดําเนินการอะไรทั้งสิ้นค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้า ถ้าเขาน้อมรับให้เราปรับปรุงตัวเองเงี้ยม,มันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกคะ่ะมันไม่จําเป็นแต่างเรื่องนี้ครับมันมีตัวละคโรโผล่ขึ้นมามา,มากมายเช้าเนึ่งอะไรงเงีย้ยเราอยากจะบอกอะไรคะาจะบอกว่าขอโทษทุกคนที่ส่งผลกระทบมาก <หม S 2> ๆ,ๆเลยค่ะแล้วก็ต่อไปนี้จะไม่พูดถึงบุคคลที่สามเลยคะ่ะเพราะว่าในบทเรียนเรียบร้อยแล้วคะ่ะเ <หม S 3> ขามันมีกาาเป็นเก่งกคมัยมีโอกาสจะกลับไปแบบเา่ายเะพรา่โดนหนักมากเลยคืออย่างใหม่เองอ่ะใหม่บอกไลยว่า ถ้าใครได้ดูคอนเทนต์ของใหม่แล้วอะค่ะใหม่เองก็เรียกอะไใหม่ก็เสียใจที่มันออกไปในรูปแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันออกไปรูปแบบนั้นเลยค่ะแล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงบุคคลที่สามเพื่อให้มันไปต่อไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอยากให้มันแค่หยุดแค่เนี้เพราะเรารู้แล้วว่าคนที่ตามมามันคืออะไรค่ะคือไม่ต้องหาเป็นใครก็ประมาณนั้นเลยค่ะคือใหม่อากจะไม่อยากพูดถึง บุคคลที่สามเลยค่ะบุคคลตื่น,อ,อ,น,อ,นอยากให้จบกันวันนี้เลยรบใครแล้วมันก็อยากจบจริงๆค่ะก็แต่ไมก็รอเวลาแหละเพราะทุกอ,อย่างมันต้องใช้เวลาอยู่วงการมานานเราก็รู้ว่าทุกอ,อย่างมันต้องใช้เวลาซึ่ไมก็เข้าใจจุดนี้เอ้ยเาวิเข้าใจมากเาวิเข้าใจมากแล้วก็แบบใครที่่านอยู่ตอนนี้คืออะไรเงี้ยเาวิเข้าใจแบบทุกคนมีอารมณ์เข้าใจมากค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะผิดก็คือผิด ต้องขอโทษแล้วก็ต้องเรียนรู้แล้วก็มูฟออนแล้วก็เรียนรู้กับมันให้ได้อ่ะค่ะไม่รู้นะอะไรจะรู้กันมนีม้บ้างโห้ไมคิดว่าใหม่อยู่ตรงเนี้มานานแล้วใหม่จะเป็นคนที่รอบคอบหม่คิดว่าใหม่จะเป็นคนที่มีสติมากกว่านี้แล้วนะกลายเป็นว่าเราเหมือนเราเหมือนเด็กเหมือนกันเราเราเรามีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะมากเลยะคะ่ะเราการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆอะคะ่ะหมถึงว่า ความผิดพลาดอะค่ะทุกคนมันมีแล้วไม่เชื่อว่าครั้งนี้จะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายในการผิดพลาดในชีวิตของใหมมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแต่ว่าเราต้องเลือกที่จะเรียนรู้รแล้วก็ต้องยอมรับว่าเราทําผิดไม่ใช่ว่าเราไปเปลี่ยนแปลงมันว่าเราไม่ผิดอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องต้องยอมรับมัน พร้อมจะแก้ไขค่ะความคิดเห็นที่แบบว่ารู้สึกรักใหม่น,น,น,น้อยลงอะไรเงี้ยจะเหตุการณ์นี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะทําให้รักเหมือนเดิม,ม,มเดี๋ยวรอเวลาไปอันนี้ให้สักสัญญาแ,แฟนเป็นแฟนเลยค่ะคือใหม่รู้ว่าแฟน,แฟนๆใหม่อะเจออะไรกับใหม่มาเยอะ <c oughs> มากจริงๆค่ะใหม่จะขอบคุณที่ยังแบบยังรักแล้วก็ยังเอ็นดูใหม่เสมอมาค่ะขอบคุณมากๆแล้วก็ ใหม่ก็จะพร้อมปรับปรุงตัวค่ะแล้วก็ถ้าใครที่ผิดหวังแล้วก็ดูกไปเอาอยวนาคะเดี๋ยวจะทำให้รักมันเดิมไ,ได้ค่ะขอบคุณพี่พี่ค่ะอินสำหร